ป้าลุงสบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุง พู้นเห็ด เห็ด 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 เห็ดบด เห็ดบดจ้า อึ๊บ นี่ ใส่กะต่าลงไป นี่ โอ้ ถ้าบ่เห็นละเฒ่าเลย มา สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ เก็บเห็ดนำสาวทองเด้อ เก็บเห็ดบดจ้า นี่ เห็ดบด เห็ดบด เห็ดบดธรรมชาติเด้ นี่ โอ้ งามงามพ่อแม่พี่น้อง นี่มันออกทุกปีแล้วนี่นะ มันออกทุกปีเนาะ โอ้ ใส่ เอาเฒ่าเบิดหม่องนี่ เฮาบ่เห็นมันเลยนี่ เฮาบ่เห็นมัน มันเฒ่าเบิดแล้ว โอ้ย หยาบ สงสัยมันออกแต่เที่ยวที่แล้วนี่ มันเลยเฒ่าเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ บ่เห็นมันเนาะ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ฝั่งในเลย เฮาเลยบ่เห็นมันเที่ยวที่แล้ว นี่ มันก็เลยพอดีหยาบเลย นี่ มันอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฟากในแล้วบ่เห็นมันนี่ มันเฒ่าเลย สงสัยตัวนี้เที่ยวที่แล้วตัวนี้ นี่ดอก มันอยู่ฟากนี่ แล้วบ่เห็นมัน พ่อแม่พี่น้อง มันหกนะ โอ้ นี่นะพ่อแม่พี่น้อง นี่ มันอยู่ฟากนี่ เฮาเลยบ่เห็นมัน นี่ โอ้ เฮาก็บ่เคยส่องเลยนี่ ป้าลุงเอ้ย นี่ มันหลดอยู่ฝั่งนี้ เฮาก็บ่คิดว่ามันสิออก ฮ้อนก็ฮ้อนมานี่ เหื่อแตกเหื่อแตน โอ้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ดูสิ ฝั่งนี้กะ เฮาก็บ่เห็นมันนี่ โอ้ เป็นจนฮอดพุ้นเนาะ โอ้ พอแกงพุ้นได้นี่ สาวทองก็เบิ่งอยู่ตอนน่ะ คือบ่เห็นพี่เนาะ จนเฒ่า เที่ยวที่แล้วมันก็ออกอยู่จนเฒ่า โอ้ เห็ดบด แต่ว่านี่พอดีเป็นกระตุ้มนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เหงื่อสาวทองก็หยดติ๊ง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  ฮ้อน ให้ก็เข้าเตาอบ โอ้ บ่ต้องเอาหยังหลาย เอาตามคอกฮั้วนี่แหละ เอาให้หมด ยังบ่ได้เบิดได้นี่ มันอยู่ฝั่งนี่ ยาก จ้า ไม้ทับมัน โอ้ ดอกนั่นก็ยังเลยนะ สาวทองยังเอาบ่เบิดได้นี่ โอ้ ปลาลง เต็มกระเตาะกระตาข่อยได้เลย ไป นี่ดอก นี่ สาวทองคิดว่ามันเบิด โอ้ เต็มกระเตาะข่อย ใส่ ข่อยสิหาเบิ่งก่อน มันเบิดยัง อ้า คักอีหลี มันออกตามคลองฮั้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวทองสิไปเบิ่งตอนั่นก่อน ได้มาแล้ว มาเบิ่งฟังนี่ก่อน อู้ นี่ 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 ตัวนี้กะ โอ้ นี่ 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 โอ้ นี่ นี่ ตัวนี้เฒ่าเติบแล้ว โอ้ เฮาบ่เห็นมันเลย โอ้ เห็ดบด เห็ดบด ได้เต็มกะต่าแล้วนะ ป้าลุงเอ๋ย นี่ เดี๋ยวสิไปหาแจนี่ก่อน มาบัดนี้ มาเบิ่งทางนี้พ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ก็มีเว้ย <laughs> โอ้ เห็ด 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 โอ้ เห็ดบดจ้า เห็ดบด นี่ นี่ ว้าย อันนี้ก็สิเริ่มเฒ่าแล้วเนาะ เมื่อวานนี่เขามาเอาผักคะอยู่แล้ว แต่เขาบ่เห็นพ่อแม่พี่น้อง มันอยู่ในคลองฮั้วสาวทองนี่แหละ ไปส่องหาก่อน เห็ดบดจ้า ตัวนี้บ่หลายปานใดตัวนี้ มีบ่หลายตัวนี้ มีบ่หลาย นี่คือว่านี่เขามาเด็ดเอาผักคะอยู่นี่ สาวทองสิเลาะเอาเบิ่งแถวนี้ก่อน มันอยู่ตามคลองฮั้วนี่เนาะ แต่ว่ามันก็บ่มีไผเยี่ยวไผหยังดอกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฮั้วบ่มีคนอยู่ ว้าย ได้พอแกงแล้ว อันนี้เป็นทางหัวเฮือนเนาะ บ่มีคนอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง เห็ดบด มันออกทุกปีเด้ ได้แล้ว พอแกงแล้วจ้า นี่ เต็มกะต่านี่พอดี เดี๋ยวสิไปให้ทางป้าจอยลาวแกงบ่ สาวทองกินข้าวอิ่มละ ของกินสาวทองสบายดี ของกินบ้านนอกเราก็จะประมาณนี้แหละ หากินตามลักฮั้วลักเหี้ยนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง หากินตามลักฮั้วลักตอกนี่แหละ มันมีให้กินก็กินเนาะ ไป ได้มาแล้ว เต็มกะต่า วัดนะ เฮ้ย เอาบ่เห็ดนี่ เอาไหม เอาไหม เก็บได้ ไปให้ป้าจอยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ให้ป้าจอยแกงเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไปแล้ว วันคลิปนี้ก็ฝากแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าได้ ไปแล้ว เก็บเห็ดจ้า